โอเค ตัวนี้อยู่เกม Truck of Europe นะ ภาค 3ไปนี่บอกเลยว่าภาพโคตรสวยเดี๋ยวให้ปรับ เดี๋ยวให้ดู setting ก่อนนะครับ ว่าปรับยังไงนะ ภาพจะได้สวยนะครับ โอเค ปรับ setting อยู่ตรงไหนวะ โอเคว่าต้องทำการ save ก่อนนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดบริษัทก่อนนะเดี๋ยวบริษัทชื่ออะไรดีEPG แล้วกันนะครับก็ company ชื่อ MyMod ครับ ตอนนี้คือบริษัทนะ อันนี้คือที่ไหนเนี่ย เราสามารถปรับได้ว่าเราจะขับที่ไหนนะครับ เราจะขับที่ไทยได้ไหม มิวนิกเหรอเอามิวนิกแล้วกัน มา แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเงินให้เราซื้อนะบอกเลยว่าโคตรเยอะแล้วก็มีรถแต่จะเอาแบบคันแรงคันแรงได้ไหมมันเลือกไม่ได้ว่ะมันต้องเอาคันแบบกลางๆก่อนนะ มันก็ เดี๋ยวเรา custom ไปก่อนเลยแล้วกันนะจะได้ไม่ต้อง อะไรแบบจะได้ไม่ต้องทำทีหลังทำไปเลยโอ้โห confirm โอเค custom เพิ่มนะครับ นี่ใส่ไปแล้วนี่ custom ไปแค่นี้เหรอ อ๋อเนี่ย custom ไม่ได้ นี่คือข้างบนหลังคานะEngine เราจะใช้เรื่องที่ดีที่สุดนะครับแพงสุดก็น่าจะเป็นเรื่องที่3,500อันนี้ V8 เครื่อง V8 น่าจะอันนี้น่าจะแพงสุดโอเค custom ไปเลยแล้วกันนะครับจะได้แบบ ไม่ต้องซื้อเดียวที่เดียวจบเอาง่ายๆมันซื้อรถแล้วซื้อที่เดียวจบนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ถ้ามันให้ stop มันเอาแบบนี้วะ มันปรับได้แล้ว อ๋อแล้วมากดซื้ออ๋อแล้วแบบเลือกไอ้ก่อนนะแล้วค่อยแบบซื้อทีหลัง โอเคโอเคเราใส่ไว้ก่อนนะ accessory นี่คืออะไรวะเนี่ย นี่ก็ของไม่จำเป็นเท่าไหร่นะบางอย่าง custom ไว้ก่อนเลยแล้วกันโอ้นี่สวยมาก แต่งสุดอะ แต่งสุดทุกอย่างนะฮะ ไม่รู้ว่าคืออะไรก็ใส่ไปก่อน ใส่ไปนะเพราะเงินเราเยอะนะ โอเค ต่อไปจะเป็นล้อนะครับ ล้อไหนดีล้อมันก็ปรับได้โอ้ยผมไม่อยากปรับเยอะล้อ โอ้นี่มีลายด้วยนะครับโอ้กระทิงอย่างเท่เอาเลย18,000จัดไปครับผมซื้อครับผมรถคันนี้ ขับเองนะครับสล็อตที่1โอเค มา ลองไปขับดูนะว่าภาพสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราปรับภาพไปดูด้วย โหลดแบบนิดนึง แล้วเลือกเป็นเมืองมิวนิกมานะ นี่โอ้โห กดอย่างเฟ่สตาร์ทเครื่อง โอเคโอ้โหนี่คือปรับภาพอย่างเนี้ย ขอดู setting ก่อน gameplay กราฟิกโอเคปรับหาทุกอย่างเลยเนี่ย Resolution โอเค มานี่คือภาพสุดสวยของเกมนะครับบอกเลยว่า <laughs> เวอร์จัดโคตรสวยรถเราโคตรเท่มากนะครับโอเคขออนุญาตแชร์ภาพเลย ก็ประมาณนี้สำหรับเกมนี้นะใครอยากเล่นเดี๋ยวขอขับให้ดูสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ ปรับเป็น button นะครับ เป็นปุ่ม โอเค ไป แล้วว่าก่อนขับก็ต้องเอาเบรกเอามือเอาก่อนนะครับเราจะขับได้ แล้วก็สับเกียร์นะครับเป็นเกียร์ D อยู่แล้วปะ ไป เอามันเป็นจอดเหรอ parking brake อยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้มันเล็กเกินนะมองไม่เห็น เย้ไปแล้ว โอ้รถโคตรสวยเลยเขาดูแบบลายเท่มากนะครับเออประมาณนี้นะคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับ บ๊ายบาย